นะครับ ดูมุมกว้างๆครับ นี่เป็นจุดนี้เป็นเอาไว้ขับนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แล้วก็จุดทำงานจุดเติม อันนี้ครับนี่ครับเติมถ่านจุดนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ปัจจุบันก็ยังมีวิ่งอยู่นะครับที่สถานีหัวลำโพงนะครับท่านผู้ชม หรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ จะเอาออกมาใช้งานโดยเฉพาะมีงานสำคัญสำคัญครับท่านผู้ชม รถไฟแห่งประเทศไทยครับนี่ครับดูเครื่อง พนักงานก็จะอยู่จุดนี้แหละครับท่านผู้ชมบังคับอยู่จุดนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่อง Kowitchanel47 นะครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่สถานี รถไฟนครราชสีมาเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูจะพามาดู รถไฟเครื่องจักรไอน้ำสมัยแต่ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมไปกันครับ รถจักรไอน้ำเลขที่261ประวัติโดยสังเขปนะครับ บริษัทผู้สร้าง ฮาโนแม็ก ประเทศเยอรมันอายุการใช้งาน40ปีนำออกใช้การพ.ศ. 2471ตัดบัญชีพ.ศ. 2511น้ำหนักรถจักร 56,540 กิโลกรัม น้ำหนักตัวรถลำเลียง 33,000 กิโลกรัม น้ำหนักรวม 80,000 กิโลกรัมความดันไอน้ำ 12 ATM จำนวนลูกสูบ 3 สูบ ลูกสูบโต 382 มิลลิเมตร ระยะช่วงชัก 610 มิลลิเมตรความจุของน้ำ 1,500 ลิตรความจุเชื้อเพลิงฟืนนะครับ11 ลูกบาศก์ เมตรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกับ เครื่องจักรตัวนี้เลยครับผมเป็นเครื่องจักรไอน้ำนะครับ อยู่จุดนี้อยู่หน้าสถานี รถไฟความเร็วสูงนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมหรือรถไฟเดิมเป็นสถานีปัจจุบันนะครับรถไฟทางไกลนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับอันนี้ให้ดูมุม กว้างๆก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ตั้งอยู่ ในพื้นที่ของ นี่ครับนี่เป็นป้ายสถานีรถสถานีนครราชสีมาครับในรถไฟครับ นี่เป็นเครื่องจักร รถจักรจริงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้เป็นด้านหน้า นี่ครับด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ เครื่องจักรไอน้ำ จุดนี้นะครับน่าจะมีการรื้อย้ายนะครับเพราะว่าถ้าโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเขาก็จะย้ายสถานีออกนะครับท่านผู้ชม ก็น่าจะย้ายไป อยู่ที่อื่นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ให้มาดูฐานรากก่อนครับท่านผู้ชม นี่ครับก็จะเป็น หมอนไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นนี่ครับ ตัวรับ รางนะครับแล้วก็นี่เป็นสลักครับท่านผู้ชมเป็นฉนวนนะครับแล้วก็เป็นรางนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ รางรถไฟ เดี๋ยวมาชมฝั่งนี้ครับ ตัวนี้ก็จะนี่ก็จะเป็นด้านหน้าของรถไฟครับจะเป็นเหล็กนะครับท่านผู้ชมนี่ครับแต่งให้ความสวยงาม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นประกับ เอาไว้เชื่อมต่อกับอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นล้อรถไฟนะครับท่านผู้ชมเป็นล้อ เหล็กนะครับ หล่อนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นล้อเหล็กอันนี้เป็นล่าง ด้านล่างครับก็จะมีเพลาครับท่านผู้ชมนี่ครับ ส่วนนี้เป็นบันไดขึ้นไปที่ด้านบนนะครับอันนี้เป็นตัว ไอ้น้ำครับผมตัวทำตัวหรือเครื่องจักรนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นคันชัก ถ้ารถไฟวิ่งอันนี้ก็จะเป็นชักออกชึกชักชึกชักนะครับที่เป็นเสียงแล้วก็จะเป็น ไอ้น้ำนะครับพ่นออกนะครับท่านผู้ชมนี่ ก็จะมีล้อเล็ก2ล้ออยู่ด้านหน้าก่อนนะครับ4ล้อนะครับท่านผู้ชมอยู่ด้านหน้าแล้วก็จะเป็น ตัวขับเคลื่อนคือเป็นล้อใหญ่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เป็นล้อใหญ่ มีอยู่6ล้อนะครับท่านผู้ชม มีอยู่6ล้อขับเคลื่อน เป็นเครื่องจักรใหญ่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านใน นี่ครับ แล้วก็ต่อจากล้อด้านหลังล้อตัวใหญ่นะครับ ก็จะเป็นล้อเล็กลงไปนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในตัว ของคนขับนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับของเจ้าหน้าที่ขับรถเขาจะ นี่ครับเขาจะขับ จุดนี้ครับท่านผู้ชมนี่ จุดนี้เลยครับ261รฟท.ครับท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเติมน้ำนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เป็นงวงช้างตัวเติมน้ำครับ เป็นงวงช้างตัวเติมน้ำ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น ด้าน หลังนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นประกับ เอาไว้ต่ออีก อันหนึ่งครับต่ออีก คันหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้ อันนี้จะเป็นถังน้ำนะครับท่านผู้ชมนี่ครับอันนี้จะเป็นถังน้ำ ส่วนจุดนี้นั่นจะเป็นจุดเติมถ่านครับท่านผู้ชมคือจุดนี้ครับ เป็นจุดเติมถ่าน ตรงนี้เป็นถังน้ำ 1,500 ลิตรนะครับ ดูมุมกว้างๆครับ นี่เป็นจุดนี้เป็นเอาไว้ขับนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แล้วก็จุดทำงานจุดเติม อันนี้ครับนี่ครับเติมถ่านจุดนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ปัจจุบันก็ยังมีวิ่งอยู่นะครับที่สถานีหัวลำโพงนะครับท่านผู้ชม หรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ จะเอาออกมาใช้งานโดยเฉพาะมีงานสำคัญสำคัญครับท่านผู้ชม รถไฟแห่งประเทศไทยครับนี่ครับดูเครื่อง พนักงานก็จะอยู่จุดนี้แหละครับท่านผู้ชมบังคับอยู่จุดนี้นะครับ นี่ครับเป็นท่อ อันนี้ก็จะเป็นท่อ ไอน้ำไปนู่นครับ ครับท่านผู้ชม ก็ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีอาจจะอธิบายไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศของไอของรถไฟ100 ปีที่แล้วครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นของจริงนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้งานแล้วก็เอามาเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ ประชาชนได้ดูนะครับคนรุ่นหลัง ได้ดูนะครับท่านผู้ชมว่า แต่ก่อน ตัวรถไฟเครื่องจักรเป็นยังไงครับท่านผู้ชม นี่เป็นหัวรถจักรนะครับก็คือหัวที่ ทำเครื่องจักรแล้วก็เดินเครื่องอะไรครับท่านผู้ชม ส่วนคนนี้ก็จะเป็นต่อตู้ ไปเรื่อยๆนะครับกี่ตู้กี่ตู้ไปเรื่อยนะครับกี่ชั้นกี่ชั้นไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม ใครมาดูได้นะครับท่านผู้ชมอยู่ที่สถานีนครราชสีมานะครับ สถานีรถไฟนครราชสีมาก่อนที่จะถูก เปลี่ยนย้ายตำแหน่ง ไปที่อื่นนะครับท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่าจะย้ายไปจุดไหนนะครับท่านผู้ชมก็กดติดตามช่องโกวิทไว้แล้วกันครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทางรฟท.นะครับท่านผู้ชม ที่ นำเครื่องจักรไอน้ำรุ่นเก่านะครับมาให้ได้ชม ได้ฟังกันนะครับ คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ